เทือกเขาแอปเปเลเชียนในทวีปอเมริกาเหนือ เป็นหนึ่งในเทือกเขาที่เก่าแก่ที่สุด วางตัวเมื่อประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านปีก่อน เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายสายที่ไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ รัฐเวอร์จิเนียชายฝั่งตะวันออกของอเมริกา ก็มี The James River ที่มีต้นกำเนิดมาจากที่นี่ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้ เค ที จะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับแม่น้ำเจมส์ แม่น้ำสายสำคัญที่ยาวที่สุดหนึ่งเดียวของรัฐ ที่เริ่มต้นจากเทือกเขาแอปเปเลเชียนนี่เอง ว่ามีความสำคัญมีความเป็นมาอย่างไร มาติดตามชมกับ เค ที นะคะ แม่น้ำเจมส์เริ่มต้นจากเทือกเขาแอปเปเลเชียนค่ะ ไหลลงสู่อ่าวเชสปีก ยาวถึง ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ผ่านเมือง Richmond Jamestown Williamsburg ออกสู่ทะเลที่อ่าวเชสปีกค่ะ มีความเป็นมาคือเดิมมีชนพื้นเมืองอเมริกันที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ทางตะวันออกของฟอนไลน์ ในช่วงศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด เรียกแม่น้ำเจมส์ว่าพอวาตัน ตั้งตามกลุ่มที่ยึดครองพื้นที่นี้ เมื่อชาวอาณานิคม Jamestown ที่มาถึงในปีคศหนึ่งพันหกร้อยเจ็ด จึงได้ตั้งชื่อว่าแม่น้ำเจมส์ ตามชื่อของพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งแห่งอังกฤษ ในขณะที่เขาสร้างอาณานิคมอังกฤษถาวรแห่งแรกในอเมริกา ริมฝั่งแม่น้ำประมาณ ห้าสิบหก กิโลเมตร ทางต้นน้ำจากอ่าวเชสปีก มีท่าเทียบเรือริมฝั่งแม่น้ำหลายแห่ง ที่กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาการลงทุนและการย้ายถิ่นฐาน มีสะพานหลายแห่งค่ะ แม่น้ำเจมส์เป็นที่รู้จักกันในนามแม่น้ำผู้ก่อตั้งของอเมริกา เป็นที่ตั้งของอาณานิคมอังกฤษถาวรแห่งแรกที่ Jamestown ในปีคศหนึ่งพันหกร้อยเจ็ด และเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงอาณานิคมแห่งแรกของรัฐเวอร์จิเนียที่เมือง Williamsburg และ Richmond เป็นเมืองหลวงปัจจุบันที่ตั้งอยู่บนแม่น้ำเจมส์ แม่น้ำเจมส์มีบริเวณลุ่มน้ำถึง สองแสนเจ็ดหมื่นยี่สิบ ตารางกิโลเมตร ถ้านับแม่น้ำแจ็กสันด้วยก็จะมีความยาวถึง เจ็ดร้อยสิบห้า กิโลเมตรเลยทีเดียว และมีความยาวเป็นอันดับที่ สิบสอง ของประเทศ ที่อยู่ภายในหนึ่งรัฐทั้งหมด มีสะพานข้ามแม่น้ำเจมส์หลายแห่ง เช่นสะพานมาโยในเมือง Richmond สะพานยก James River Bridge หรือสะพาน เจ อาร์ บี ที่ยาวถึง สี่จุดห้า ไมล์ หรือ เจ็ดจุดสอง กิโลเมตร ที่ให้เรือเดินทะเลสามารถผ่านระหว่างทางไปยังท่าเรือโฮปเวลและท่าเรือ Richmond เป็นสะพานยกทางหลวงสี่เลนค่ะ ข้ามแม่น้ำเจมส์ในเครือจักรภพแห่ง Virginia เชื่อมต่อนิวพอร์ตนิวกับแฮมป์ตันโรดทางทิศตะวันออกสุด โดยไม่มีส่วนประกอบของอุโมงค์ มีการสร้างเสร็จสมบูรณ์และใช้ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และอีกหนึ่งสะพานก็คือ สะพานอุโมงค์ Monitor Merrimack Memorial Bridge and Tunnel หรือสะพาน เอ็ม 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 บี ที ที่ยาวถึง สี่จุดหก ไมล์ หรือ เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร ข้ามจากฝั่งแฮมป์ตันโรด นิวพอร์ตนิว ไปยังพอร์ตสมัธ นอร์ฟอล์ก เป็นอุโมงค์สะพานที่ให้เรือเดินทะเลสามารถวิ่งผ่านได้อย่างสะดวกสบาย ในการก่อสร้างสะพานแต่ละแห่ง เขาได้มีการออกแบบโครงสร้างและวิศวกรรมการก่อสร้างที่นำเอาเทคโนโลยีมาใช้เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งแก่ผู้พบเห็นและผู้มาใช้บริการ ที่เขาสามารถเอาชนะธรรมชาติทดแทนการใช้เรือเดินทะเลข้ามฟากฝั่งแม่น้ำเจมส์ได้ดีเยี่ยมจริงๆ นี่คือสาระที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ อย่างน้อยๆก็ได้รู้ว่าแม่น้ำเจมส์มีความสำคัญอย่างไร ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกับสาระดีๆในต่างประเทศกับ เค ที คลิปหน้า สวัสดีค่ะ